กรงเล็บแมว สมุนไพรที่งดงามและเป็นที่รู้จักกันดี กรงเล็บแมวมีประโยชน์ต่อสุขภาพของเราจริงหรือไม่ ทุกคนสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยหรือไม่ หรือมีบางกรณีที่ควรหลีกเลี่ยง กรงเล็บแมวมีปฏิกิริยากับยาทั่วไปหรือไม่ สามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยในระหว่างตั้งครรภ์หรือให้นมบุตรหรือไม่ เด็กสามารถใช้ได้หรือไม่ หรือเหมาะสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้น หากคุณกำลังคิดจะใช้กรงเล็บแมว คุณจะเลือกผลิตภัณฑ์ที่มีคุณภาพสูงได้อย่างไร ควรมองหาอะไรบนฉลากผลิตภัณฑ์ และควรให้ความสำคัญกับส่วนผสมหรือสารสกัดใดเป็นพิเศษ เรามาเรียนรู้เรื่องเหล่านี้ไปด้วยกันอย่างชัดเจนปลอดภัยและเข้าใจง่าย อยู่กับฉันนะ ขอความสันติจงมีแด่คุณผมชื่อฮุเซนลอตฟี และคุณกำลังรับชมช่อง Alice Farm Assist กับตอนใหม่ของรายการ สมุนไพรตั้งแต่ต้นจนจบ From A to Z Herbal ยินดีต้อนรับครับ ก่อนเริ่มขอแนะนำหัวข้อของตอนในวันนี้ วิดีโอนี้จะสั้นกระชับและเข้าใจง่าย หากคุณกำลังมองหาหัวข้อเฉพาะ สามารถเลื่อนไปยังส่วนนั้นได้โดยตรง แต่ถ้าคุณอยากรู้ทุกอย่างเกี่ยวกับสมุนไพรนี้ อยู่กับผมตั้งแต่ต้นจนจบเลยนะครับ มาเริ่มกันตามปกติที่เราทำร่วมกันเสมอ มาทำความเข้าใจเบื้องต้นกันก่อนกับข้อมูลพื้นฐาน และเป็นประโยชน์เกี่ยวกับสมุนไพรวันนี้ กรงเล็บแมว กรงเล็บแมวเติบโตตามธรรมชาติในป่าอเมซอน ชื่อทางวิทยาศาสตร์ของมันคือ Uncaria tomentosa ชื่อกรงเล็บแมวมาจากลักษณะของหนามเล็กๆบนต้นที่ดูคล้ายกับกรงเล็บของแมว แล้วภายในพืชนี้มีอะไรบ้าง มาดูสารออกฤทธิ์สำคัญกันครับ สมุนไพรนี้มีสารธรรมชาติจำนวนมาก แต่วันนี้เราจะเน้น สาม กลุ่มสำคัญ หนึ่ง อัลคาลอยด์ Alkaloids เป็นกุญแจสำคัญในการเสริมสร้างภูมิคุ้มกัน มี สอง ชนิดที่สำคัญมากได้แก่ โอ พี โอ เอ Pentacyclic Oxindole Alkaloids โอ โท อา Tetracyclic Oxindole Alkaloids สารเหล่านี้เป็นสิ่งที่เราควรให้ความสำคัญเมื่อเลือกผลิตภัณฑ์จากกรงเล็บแมว สอง ไกลโคไซด์ Glycosides สารกลุ่มนี้ช่วยต้านการอักเสบ และอาจมีฤทธิ์ต้านไวรัสอย่างอ่อนด้วย สาม โพลีฟีนอล Polyphenols เป็นที่รู้จักดีในด้านฤทธิ์ต้านอนุมูลอิสระที่รุนแรง ช่วยปกป้องร่างกายโดยการทำลายสารอนุมูลอิสระที่เป็นอันตราย แล้วกรงเล็บแมวนั้นใช้ทำอะไรได้บ้าง มีคำกล่าวอ้างเกี่ยวกับประโยชน์ต่อสุขภาพของสมุนไพรนี้มากมาย และในหลายพื้นที่ทั่วโลกนิยมนำมาใช้ในรูปแบบของชาสมุนไพร นำพืชไปตากแห้งบดและต้มในน้ำ บางคนเชื่อว่ามันสามารถต่อสู้กับโรคมะเร็ง ฆ่าเชื้อไวรัส ลดการอักเสบ และอื่นๆอีกมากมาย แต่วันนี้เราจะเน้นเฉพาะการใช้ที่ได้รับการสนับสนุนจากงานวิจัยทางวิทยาศาสตร์และเอกสารทางการเท่านั้นครับ หัวข้อที่สองที่เราจะพูดถึงในวันนี้ เช่นเคย เป็นเรื่องที่สำคัญมาก ก่อนที่เราจะพูดถึงประโยชน์ของสมุนไพรใดๆ เราต้องถามคำถามสำคัญก่อนเสมอว่า ใครบ้างที่ไม่ควรใช้สมุนไพรนี้ สำหรับกรงเล็บแมวมี สาม กลุ่มหลักที่ควรหลีกเลี่ยงการใช้มาดูรายละเอียดกันอย่างชัดเจน หนึ่ง ผู้ที่เป็นโรคภูมิคุ้มกันทำงานผิดปกติ Autoimmune Diseases โรคในกลุ่มนี้รวมถึง โรคแพ้ภูมิตนเองเช่น เอส เอล อี Systemic Lupus Erythematosus มะเร็งเม็ดเลือดขาว ลูคีเมีย การอักเสบของระบบทางเดินหายใจจากภูมิคุ้มกัน และโรคอื่นๆ ในกลุ่มเดียวกัน ทำไมกรงเล็บแมวจึงอาจเป็นอันตรายในกรณีเหล่านี้ เพราะโรคเหล่านี้เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันของร่างกายที่โจมตีตัวเอง เรียกว่าภูมิคุ้มกันผิดปกติ ในขณะที่กรงเล็บแมวเป็นสมุนไพรที่กระตุ้นภูมิคุ้มกัน ถ้าผู้ที่มีโรคกลุ่มนี้ใช้กรงเล็บแมว อาจรบกวนการรักษา อาจทำให้อาการรุนแรงขึ้น หรือกระตุ้นให้เกิดอาการกำเริบ ดังนั้นใครที่มีโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติหรือมะเร็ง ควรหลีกเลี่ยงกรงเล็บแมว โดยเด็ดขาดเว้นแต่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ผู้เชี่ยวชาญโดยตรง สอง ผู้ที่กำลังเตรียมตัวเข้ารับการผ่าตัด หากคุณกำลังจะเข้ารับการผ่าตัดใดๆ ควรหยุดใช้กรงเล็บแมวอย่างน้อย สอง สัปดาห์ก่อนการผ่าตัด ทำไม เพราะกรงเล็บแมวสามารถเพิ่มการไหลเวียนของเลือด ซึ่งอาจเพิ่มความเสี่ยงของภาวะเลือดออกมากระหว่างการผ่าตัด หลังการผ่าตัดก็ไม่ควรกลับมาใช้ทันที ต้องรอจนกว่า ผลตรวจเลือดยืนยันว่าเลือดกลับมาอยู่ในสภาพปกติ และได้รับอนุญาตจากแพทย์เท่านั้น ถึงจะสามารถใช้ได้อย่างปลอดภัยอีกครั้ง สาม กลุ่มพิเศษ สตรีมีครรภ์มารดาที่ให้นมบุตรเด็กและผู้สูงอายุ แยกอธิบายให้ชัดเจน หญิงตั้งครรภ์และให้นมบุตร ห้ามใช้กรงเล็บแมวในช่วงนี้ ไม่ใช่เพราะพิสูจน์แล้วว่าเป็นอันตราย แต่เพราะยังไม่มีงานวิจัยที่น่าเชื่อถือว่ายาปลอดภัย ดังนั้นเพื่อความปลอดภัยสูงสุดควรหลีกเลี่ยง เด็ก หลักการเดียวกันไม่มีข้อมูลวิจัยชัดเจน จึงควรงดใช้ในเด็ก ผู้สูงอายุ ในผู้สูงอายุกรงเล็บแมวอาจทำให้เลือดไหลเวียนมากเกินไป ซึ่งอาจทำให้เกิดภาวะเลือดออกภายในหรือเลือดออกตามอวัยวะต่าง ฮ่าฮ่า โดยเฉพาะอย่างยิ่งหากกำลังใช้ยาต้านการแข็งตัวของเลือด ยาละลายลิ่มเลือด จึงไม่แนะนำให้ใช้ในผู้สูงอายุ สรุป กรงเล็บแมวเป็นสมุนไพรที่มีพลัง แต่ไม่เหมาะกับทุกคน หลีกเลี่ยงการใช้ถ้าคุณ มีโรคภูมิคุ้มกันผิดปกติหรือมะเร็ง กำลังจะเข้ารับการผ่าตัด กำลังตั้งครรภ์ให้นมบุตรเป็นเด็กหรือเป็นผู้สูงอายุ และควรปรึกษาผู้เชี่ยวชาญทางสุขภาพเสมอก่อนใช้สมุนไพรใดๆ โดยเฉพาะสมุนไพรที่มีผลต่อระบบภูมิคุ้มกัน หรือการไหลเวียนโลหิต หัวข้อที่สามของเราวันนี้คือ ปฏิกิริยาระหว่างกรงเล็บแมวกับยาทั่วไป นี่คือเรื่องที่จริงจังและสำคัญมากก่อนที่เราจะใช้สมุนไพรนี้ โดยเฉพาะถ้าเรากำลังรับประทานยาใดๆอยู่เป็นประจำ หนึ่ง ยาต้านการแข็งตัวของเลือด Anticoagulants and Antiplatelets กรงเล็บแมวสามารถเพิ่มฤทธิ์ในการทำให้เลือดบางลงในร่างกาย หากคุณกำลังใช้ยาที่มีผลต่อการแข็งตัวของเลือดเช่น แอสไพริน เพลวิกซ์ โคลพิโดเกรล วอร์ฟาริน หรือยาต้านเกล็ดเลือดต้านการแข็งตัวชนิดอื่น ฮ่าฮ่า การใช้กรงเล็บแมวร่วมกับยาเหล่านี้อาจเพิ่มความเสี่ยงของเลือดออกได้มาก ลองนึกภาพแบบนี้ หนึ่ง หนึ่ง สาม ไม่ใช่แค่เสริมฤทธิ์แต่ทวีคูณผลกระทบ อาจนำไปสู่ภาวะเลือดออกภายในหรือภาวะแทรกซ้อนร้ายแรงอื่นๆ ได้ สอง ยากดภูมิคุ้มกัน Immunosuppressants ผู้ที่ใช้ยากดภูมิเช่นในกรณีของ การปลูกถ่ายอวัยวะ โรคภูมิคุ้มกันผิดปกติ หรือการรักษาโรคมะเร็ง ห้ามใช้กรงเล็บแมวเด็ดขาด เพราะกรงเล็บแมวจะไปกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน ในขณะที่ยานั้นตั้งใจจะกดภูมิเพื่อควบคุมโรค การใช้ทั้งสองอย่างร่วมกันอาจทำให้ฤทธิ์ของยาถูกลดทอน อาการของโรคกลับมากำเริบ การรักษาไม่ได้ผลอย่างที่ควรจะเป็น สาม ยาลดความดันโลหิต Blood Pressure Medications กรงเล็บแมวมีฤทธิ์ลดความดันโลหิต หากคุณกำลังรับประทานยาลดความดันอยู่แล้ว การใช้กรงเล็บแมวร่วมด้วยอาจทำให้ความดันโลหิตต่ำเกินไป อาจเกิดอาการ เวียนหัว หมดสติ หรือความดันตกอย่างอันตราย ดังนั้นผู้ที่ใช้ยาลดความดันควรหลีกเลี่ยง การใช้กรงเล็บแมวเว้นแต่จะอยู่ในการดูแลของแพทย์อย่างใกล้ชิด สี่ ยาที่ถูกสลายโดยตับ เอนไซม์ไซโตโครม พี สี่ห้าศูนย์ หัวข้อนี้อาจฟังดูเทคนิคเล็กน้อยแต่สำคัญมาก ในตับมียากลุ่มใหญ่ที่ถูกสลายโดยเอนไซม์ที่เรียกว่าไซโตโครม พี สี่ห้าศูนย์ กรงเล็บแมวอาจยับยั้งการทำงานของเอนไซม์เหล่านี้ โดยเฉพาะชนิดที่สำคัญบางตัว ผลคือ ยาถูกสลายช้าลง ระดับยาในเลือดสูงเกินไป เกิดผลข้างเคียงรุนแรงหรือถึงขั้นเป็นพิษ บางกรณีอาจเสี่ยงต่อการเสพติดหรือใช้ยาเกินขนาด ตัวอย่าง กลุ่มยาที่ได้รับผลชัดเจนคือเบนโซไดอะเซพินส์ใช้สำหรับรักษาอาการวิตกกังวลหรือนอนไม่หลับ แต่ยังมียากลุ่มอื่นอีกมากมายที่ได้รับผลกระทบ แล้วเราควรทำอย่างไร ถ้าคุณใช้ยาใดๆอยู่ลองถามตัวเองว่า ยานี้ถูกสลายที่ตับหรือไม่ เกี่ยวข้องกับระบบไซโตโครม พี สี่ห้าศูนย์ หรือเปล่า ถ้าคำตอบคือ ใช่ กรงเล็บแมวอาจรบกวนการทำงานของยา ควรหลีกเลี่ยงการใช้โดยเด็ดขาด หากไม่ได้รับคำแนะนำจากแพทย์ สรุปชัดเจน ห้ามใช้กรงเล็บแมวร่วมกับ หนึ่ง ยาละลายลิ่มเลือดหรือยาต้านการแข็งตัวของเลือด เช่นแอสไพริน วอร์ฟาริน สอง ยากดภูมิคุ้มกัน สาม ยาลดความดันโลหิต สี่ ยาที่สลายผ่านตับโดยเฉพาะที่ใช้เอนไซม์ไซโตโครม พี สี่ห้าศูนย์ คำแนะนำ ก่อนใช้สมุนไพรใดๆ โดยเฉพาะสมุนไพรที่ออกฤทธิ์แรงอย่างกรงเล็บแมว ควรปรึกษาแพทย์หรือเภสัชกรเสมอเพื่อความปลอดภัยสูงสุด หัวข้อสุดท้ายก่อนจบตอนวันนี้คือ ฉันเป็นคนที่มีสุขภาพดี ไม่มีปัญหาสุขภาพเลย และแค่อยากลองสมุนไพรนี้จะได้รับประโยชน์จากมันไหม คำตอบคือใช่ และนี่คือวิธีใช้มันอย่างมีประสิทธิภาพและปลอดภัย สำหรับคนที่สุขภาพดีเรามีการใช้กรงเล็บแมวที่เป็นประโยชน์หลักๆ สาม วิธี หนึ่ง กระตุ้นระบบภูมิคุ้มกัน สมมติว่าใครบางคนมักจะเป็นหวัดหรือเจ็บป่วยบ่อยๆ เป็นหวัด ไข้หวัดใหญ่ ไอ หรือมีการติดเชื้อที่อกบ่อยๆ และคุณหมอบอกว่าระบบภูมิคุ้มกันของคุณอ่อนแอ กรงเล็บแมวสามารถช่วยได้มากในกรณีนี้ เพราะมันช่วยเสริมและกระตุ้นระบบภูมิคุ้มกันให้แข็งแรงขึ้น ขนาดที่แนะนำ สองห้าศูนย์ สามห้าศูนย์ มกวันละ หนึ่งถึงสอง ครั้ง สอง ลดอาการปวดและอักเสบ บางคนเบื่อที่จะต้องทานยาลดปวดสำหรับอาการปวดตามร่างกาย ปวดข้อ หรือความไม่สบายเรื้อรัง กรงเล็บแมวสามารถช่วยได้ไหม ใช่ มันทำหน้าที่เป็นสารต้านการอักเสบธรรมชาติ และเป็นยาลดปวดแบบอ่อน ฮ่าฮ่า ขนาดที่แนะนำในกรณีนี้ สามห้าศูนย์ ห้าศูนย์ศูนย์ มกวันละ สองถึงสาม ครั้ง การใช้กรงเล็บแมวในขนาดนี้สามารถบรรเทาอาการปวดและอักเสบได้ โดยไม่ต้องพึ่งยาลดปวดเคมี สาม การต่อสู้กับอนุมูลอิสระ การปกป้องจากสารต้านอนุมูลอิสระ อย่างที่เราได้พูดถึงในตอนก่อนๆ เราถูกสัมผัสกับมลพิษและสารพิษต่างๆทุกที่ในอาหาร เครื่องดื่ม ควัน อากาศ และสารเคมีต่าง ฮ่าฮ่า สารพิษเหล่านี้เรียกว่าอนุมูลอิสระ อนุมูลอิสระทำอะไร มันทำลายส่วนต่างๆของร่างกาย เช่นหลอดเลือด ดวงตา ผิวหนัง และอวัยวะภายใน ร่างกายจะตอบสนองด้วยการกระตุ้นการอักเสบ เมื่อเวลาผ่านไปจะทำให้เกิดความเสียหาย และปัญหาสุขภาพตามมา กรงเล็บแมวช่วยในจุดนี้ โดยการทำหน้าที่เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ ที่มีประสิทธิภาพ ช่วยทำลายอนุมูลอิสระก่อนที่มันจะทำอันตราย ขนาดที่แนะนำสำหรับการใช้เป็นสารต้านอนุมูลอิสระ สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัมวันละ สอง ครั้ง วิธีการใช้ให้ถูกต้อง เพื่อให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีที่สุดจากกรงเล็บแมว ควรทานหลังอาหารเพื่อหลีกเลี่ยงการระคายเคืองกระเพาะ ช่วงเวลาที่ดีที่สุดคือช่วงเช้า กลางวัน หรือช่วงพลบค่ำทานในช่วงกลางวันไม่ควรทานตอนกลางคืน วิธีนี้จะช่วยให้ร่างกายดูดซึมสมุนไพรได้อย่างถูกต้องและหลีกเลี่ยงการระคายเคืองกระเพาะอาหาร หัวข้อสุดท้ายที่เราจะพูดถึงวันนี้คือ ฉันอยากซื้อกรงเล็บแมว จะเลือกผลิตภัณฑ์ที่ดีที่สุดได้อย่างไร และผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นคืออะไร มาดูทีละขั้นตอนกันเถอะ วิธีเลือกผลิตภัณฑ์กรงเล็บแมวที่ดี เมื่อคุณไปช็อปกรงเล็บแมวสิ่งที่ควรระวังคือ สาม สิ่งสำคัญนี้ หนึ่ง แคปซูล ตัวเลือกที่ดีที่สุด แคปซูลมักจะเป็นรูปแบบที่ดีที่สุด และมีประสิทธิภาพที่สุด เลือกแคปซูลที่มีกรงเล็บแมวไม่น้อยกว่า สองร้อยห้าสิบ มิลลิกรัม ยิ่งความเข้มข้นสูงก็ยิ่งดี สิ่งสำคัญที่สุด ตรวจสอบฉลากผลิตภัณฑ์ให้แน่ใจว่าได้ระบุสารออกฤทธิ์หลัก พี โอ เอ พี อี เอ็น ที เอ Cyclic Oxendolone Alkaloid สารสกัดควรมี พี โอ เอ อย่างน้อย สามเปอร์เซ็นต์ หากผลิตภัณฑ์ไม่ระบุอย่างชัดเจน อาจหมายความว่าไม่มีสารออกฤทธิ์เพียงพอที่จะให้ผลลัพธ์ที่ดี สอง สารสกัดในรูปแบบของเหลว ทิงเชอร์ บางบริษัทขายกรงเล็บแมวในรูปแบบสารสกัดของเหลว ทิงเชอร์ ในกรณีนี้ขนาดยาที่ใช้จะอยู่ที่ สองถึงสี่ มล ต่อวันผสมในน้ำหรือน้ำผลไม้ ตรวจสอบให้แน่ใจว่าความเข้มข้นของสารสกัดระบุไว้บนฉลาก ควรมี หนึ่งถึงสองเปอร์เซ็นต์ ของสารออกฤทธิ์ หมายเหตุ สารสกัดในรูปแบบทิงเชอร์มักมี พี โอ เอ ต่ำกว่าการใช้แคปซูล สาม รูปแบบผง ผลิตภัณฑ์บางตัวนำเสนอกรงเล็บแมวในรูปแบบผง ขนาดยาปกติคือ หนึ่งถึงสอง กรัมผสมในน้ำผลไม้ หรือน้ำ สองถึงสาม ครั้งต่อวัน แต่เช่นเดียวกับสารสกัดในรูปแบบของเหลว ความเข้มข้นของ พี โอ เอ มักจะต่ำกว่าการใช้แคปซูล ดังนั้นถึงแม้จะสามารถใช้ได้แต่แคปซูลยังคงเป็นตัวเลือกที่มีประสิทธิภาพและสะดวกที่สุด ผลข้างเคียงที่อาจเกิดขึ้นจากกรงเล็บแมว ผลข้างเคียงส่วนใหญ่จะเป็นเพียงแค่เล็กน้อยและชั่วคราวรวมถึง อาการแห้งหรือขาดน้ำเล็กน้อย อาการท้องผูกหรือไม่สบายท้องในบางกรณีที่หายาก อาการเหล่านี้มักจะหายไปเองเมื่อใช้ไปสักพัก เพื่อช่วยลดผลข้างเคียงลองทำตามเคล็ดลับสองข้อนี้ หนึ่ง เลือกแคปซูล เพราะมันจะเบากว่าต่อกระเพาะ สอง ทานหลังอาหารเสมอ เพื่อป้องกันอาการท้องผูกหรือการระคายเคือง และตอนนี้เราก็มาถึงจุดสิ้นสุดของการพูดคุยเกี่ยวกับกรงเล็บแมว หวังว่าในตอนวันนี้คุณจะได้รับข้อมูลที่ชัดเจนและเป็นประโยชน์ หากคุณชอบวิดีโออย่าลืมที่จะ กด ไลค์ กดสมัครสมาชิก แชร์ให้กับคนที่อาจได้รับประโยชน์ และสนับสนุนช่องผ่าน Patreon PayPal หรือที่นี่บน YouTube พบกันในตอนถัดไปจนกว่าจะถึงเวลานั้นดูแลตัวเองและสุขภาพดีนะครับ ฮุเซนลัฟฟี ลาก่อน